สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกๆท่าน ครับก็แสดงความนะครับดีใจด้วยกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ถูกรางวัลนะครับสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดนี้กันทุกๆคนเลยนะครับก็เป็นของขวัญนะครับวันสงกรานต์เนาะให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ โชคดีกันนะครับในงวดนี้นะครับแล้วก็หวังว่า งวดต่อไปนะครับเราก็ จะยังนะโชคดีนะครับกันไปเรื่อยๆนะครับตลอดสิ้น ปี 2565 ที่จะมาถึงนี่เลยนะครับ มาดูสูตรนะที่ เข้ากันนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะที่ผ่านงวดนี้ไปด้วยดีนะครับก็เป็นสูตร 2 ตัวบนนะครับ9 ชุดตรงนะครับที่งวดนี้เข้า ทั้งบนและก็ล่างกันเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ2 ตัวบนนั้นงวดนี้นะครับก็คือ 919 นะครับสูตรนี้เข้า 91 เป็นตัวกลับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็ 2 ตัวล่างนะครับ 8 5 นะครับงวดนี้ก็ เข้าบนล่างกันเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตร อื่นๆกันบ้างนะครับเป็นยังไงกันนะครับหลายๆสูตรหลายๆข้อมูลที่เราลงกันไปนะครับมีสูตรไหน ที่นะครับเข้าวินกันบ้างนะก็มีนะครับ สูตร วิ่งบนนะครับ3สูตรประกบชนนะครับก็เข้าต่อเนื่องมาเป็นงวดที่2นะครับอีกแล้วนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สูตรแรกได้92สูตรที่2 89นะครับสูตรที่3 91นะครับก็ จะลงนะข้อมูลนะครับกันต่อไปนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็รอนะครับรับชมข้อมูลกันไปเป็นนะครับทีละ step step กันไปเนาะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ครับแล้วก็ เป็นสูตรนะครับวิ่ง2ตัวนะครับบนมาได้ทั้งล่างนะครับแล้วก็ งวดนี้นะครับ78นะไม่มานะครับชน6 7 8 9ดังนั้นงวดนี้นะครับตัวเลขมันก็จะเด่น7กับ8นะครับงวดนี้ออก2ตัวล่างนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เข้าที่2ตัวล่างนะครับ8นั่นเองนะครับ2ตัวล่างออก58เนาะ ก็เป็นนะครับอีกหนึ่งสูตร ที่ลงข้อมูลแต่เนิ่นๆไปเป็นวิ่ง8ตัวเดียวนะครับบนนะแต่เข้าล่างนะครับ งวดนี้ก็คงจะใช้ข้อมูลกันต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะอาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างก็ว่ากันไปนะครับ สูตรล่าสุดที่ลงข้อมูลนะครับวิ่ง ตัวเดียวนะครับ 79 นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านสูตรแรกไม่มานะครับสูตรที่2มานะ79นะครับเข้าที่2ตัวบนเนาะก็ถือว่าโชคดีกันไป นะครับ ส่วนสูตร2ตัวล่าง9ชุดตรงนะครับเน้น7นะไม่มานะครับในงวดนี้มา8นะครับแล้วก็เข้า2ตัวบนแทนนะครับเป็นเลขตัวกลับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ จะลงข้อมูลนะให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนนะครับสูตร ที่ลงข้อมูลเป็นครั้งแรกเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเป็น <coughs> สูตรชุดเดียววัดดวงนะครับ3ตัวบนชุดดวงวัดดวงเนาะซึ่งงวดที่แล้วนะครับได้158นะครับออก18นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ งวดนี้นะ เกือบ มานะครับมาล่างแทน นะครับ85นั่นเองนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเนาะสูตรที่ หลุดนะครับเป็นสูตร ที่2นะครับสูตรกลางนะครับสูตรที่2สูตรกลางหลุดงวดนี้สูตรที่2ก็ยังหลุดไปเช่นเดิมนะครับมา85 58นะครับ2ตัวล่างนะจับ3ตัวนะครับเราก็ไปหาซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะก็ได้นะครับ5 7 5 8 8 7นะครับถ้าเพื่อนๆที่ใช้งานตามสูตรนี้นะครับ ก็ได้2ตัวล่างนะ85 58นะครับกันไปเต็มๆเน้นๆเนื้อๆกันเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ ถือว่าโชคดีกันไปนะครับก็คงจะมีข้อมูล นะที่เดินดีนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้ดูกันนะประมาณนี้นะแล้วก็มีสูตรนะครับ <coughs> วิ่งนะปักหลัก10ล่างนะครับ4สูตรนะครับนะ4สูตรเด่นที่สุดนั้นเป็น7นะครับชนที่3สูตรนะแล้วก็9นะครับ ชน2สูตรแล้วก็8ชน2สูตร7 8 9นะครับปรากฏว่า2ตัวล่างนั้นออก85นะครับหลุดจากหลัก10นะ มาอยู่ที่หลักหน่วยนั่นเองนะครับก็เดิน2สูตรเดี๋ยวก็จะลงข้อมูลนะครับเพียงแค่2สูตรเนาะให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ ไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับด้วยตัวของท่านเองนะ และก็นะครับข้อมูลนะ หลักร้อยบนนะครับเดินทั้ง3สูตรเลยนะครับวันนี้ก็เอาข้อมูลนะครับกัน พอประมาณนะเพื่อนๆนะครับพอประมาณกันเท่านี้มาให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้รับชมข้อมูลและก็วิเคราะห์พิจารณากันนะครับ 4 ชุดล่างนะครับเน้นๆนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ4ชุดล่างเน้นๆนะครับงวดนี้เข้าบนนะ91นะครับแล้วก็เป็นเลขตัวกลับด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะก็งวดนี้ถือว่า ตัวเลขนะครับสูตรให้บนออกล่างนะสูตรให้ล่าง นะครับ ไม่รู้ออกอะไรนะ <laughs> แต่ก็ ให้ล่างเข้าบนให้บนเข้าล่างนะครับก็ไม่รู้จะว่าไงกันเนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสูตรนี้ เป็นสูตร9ชุดบนนะครับแล้วก็เข้า2ตัวล่างด้วยนะครับแต่เข้าเป็นตัวเลขกลับหมดเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ดังนั้นงวดนี้เราไม่ต้องรอกันนะครับก็เอาข้อมูล9ชุดบนนะครับสูตรนี้เลยนะครับที่มันเดินดีนะเข้าไปเต็มๆในงวดที่แล้วทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ เอาสูตรนี้นะครับเป็นข้อมูลแรกนะไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับว่ามันจะมีโอกาสที่จะ เดินต่อนะครับในงวดถัดไปหรือไม่นะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับส่วนท่านใดที่เลือกใช้ข้อมูลนะครับที่ มันไปตรงนะครับกับผลการออกสลากรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ก็โชคดีกันไปนะครับรับสงกรานต์กันนะครับหลังจากนี้ไปเราก็ต้องนะครับ พยายามนะครับหาข้อมูลนะในงวดถัดไปกันต่อเลยละกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับหลังสงกรานต์มานี้ก็ บางท่านก็อาจจะโชคดีนะครับบางท่านก็ยังโชคไม่ดีนะ วันนี้เราก็มาดูข้อมูลนะครับกันต่อเลยนะครับไม่ต้องรอนะสำหรับเพื่อนๆที่นะครับอยากจะหาซื้อ รางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลล่วงหน้ากันนะครับเรามาดูสูตรนี้นะครับเป็นข้อมูลแรกกันเลยนะครับ ผลรางวัลที่1ในงวดนี้เป็น395919นะครับ395919นะเดี๋ยวผมหากระดาษรองสักนิดหนึ่งนะครับนะ รางวัลเลขท้ายนะครับ2ตัวล่างเป็น58นะครับทีนี้ก็มาดูรางวัลเลขหน้าครั้งที่1นะครับ859นะครับ859รางวัลเลขหน้าครั้งที่2นะครับ289 289รางวัลเลขท้ายครั้งที่1 413นะครับ413รางวัลเลขท้ายครั้งที่2นะครับ508 508นะครับ <coughs> เรามาดูข้อมูลสูตรแรกนะครับสูตรแรกมักจะขังเสมอนะครับ คลิปแรกนะครับสูตรแรกมักจะขังเสมอนะครับแล้วก็คลิปท้ายๆนะเป็นสมาชิกทุกท่านนะครับวิเคราะห์พิจารณานะเลือกดูดีๆนะครับ ใช้หลักหมื่น1ครั้งนะครับหลักพัน1ครั้งหลักร้อยบน1ครั้งหลัก10บนนะครับ1ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกด้วยเลข1คงที่นะครับเรามาดู สูตรแรกกันนะครับ สูตรแรกผมรู้สึกว่าน่าไม่เว้นนะครับนะไม่เว้นก็เลยไม่เป็นไรนะครับ8บวก6 8บวกกัน2ครั้งได้16นะครับมาดูนะครับข้อมูลแรกนะครับ9บวก5ได้14 14บวก9ได้23นะครับ23บวก1ได้24 24บวก6ได้30 30บวก3ได้33นะครับ33บวก1ได้เท่ากับ34นะครับบวก1คงที่ได้5บวก1คงที่ได้6นะครับแค่นี้เพื่อนๆก็น่าจะพอเดาทางออกแล้วนะครับนะ4 5 6นะครับ เราควรจะไปประกบกับเลขอะไรนะครับก็คือเลขมหัศจรรย์นั่นเองนะครับนะ นั่นเองนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอย่าลืมนะถ้าท่านอยากจะถูกหวยรวยเบอร์นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะอยากถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่าลืมนะครับเลข3ตัวนี้นะครับนะเป็นเลขมหัศจรรย์นะ ทีนี้มาดูข้อมูลที่2นะครับที่จะเป็นตัวประกบนะครับใช้หลักร้อยบน1ครั้งนะครับหลักหน่วยล่าง1ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่2นะครับ1ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 3ครั้งแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งจากนั้นบวกด้วย1คงที่เช่นกันนะครับ มาดูคู่ประกบ3บวกกัน3ครั้งได้9นะครับ9บวก8ได้17 17บวก8ได้25 25บวก1ได้26 26บวก9นะครับได้35 35บวก5ได้40 40บวก1ได้เท่ากับ41นะครับได้1นะจากนั้นนะครับบวก6คงที่ได้7นะครับ7บวก2คงที่ได้เท่ากับ9นะครับจะเห็นได้ว่ามีตัวเลขมหัศจรรย์นะครับติดมา2ตัวนะก็คือ7กับ9นะครับถ้ามันไม่มานะครับ7 9 10 หน่วยนะครับก็จะไปเป็นหลักร้อยนะเช่นเดียวกันนะครับ7 9นะ ถ้ามันมานะครับ4 1 5 1 6 1นะครับก็ให้เน้นไปที่นะครับหลักร้อยนะเน้นตัวนี้ไปที่หลักร้อยนะครับ7 7 4 1นะครับ7 5 1 7 6 1ประมาณนี้นะครับ7 5 1 7 4 1 7 6 1นะแล้วก็9 4 1 9 5 1 9 6 1นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเขียน ให้ เพื่อนๆได้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับนะเป็น แนวทางกันไว้นะครับเผื่อมันจะโดนใจเนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจะได้ เอาไป ลองวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับ จับชุดออกมามันจะได้นะครับดังนี้นะเพื่อนๆจับชุด9ชุดตรงนะครับไม่รู้มันจะมาบนมาล่างนะงวดนี้นะครับมันงวดที่แล้วก็ เข้าบนนะครับเป็นตัวกลับนะแล้วก็เข้าล่างนะครับเป็นตัวกลับเช่นกันนะครับงวดนี้จะได้41นะครับ47 49 51 57 59 61 67 และก็ 69 นะครับ ถ้าจะวิเคราะห์ตามนะครับ ตัวเลขที่ผมชอบนะครับก็จะเน้นไปที่นะ79นะครับ79เป็นหลักแล้วก็ควรที่จะจับคู่ชุดกับ456นะครับ456เนาะก็จะได้นะครับเด่น6ชุดนี้นะครับ47นะ49 57 59แล้วก็67 69นะครับ ถ้า หลักร้อยนะครับเรายังไม่รู้นะดังนั้นก็ควรที่จะ ยังไม่ไปสรุปมันดีกว่านะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับดังนั้นก็ ตัวเลขที่มองไว้นะครับก็จะเป็น47 57 67นะครับแล้วก็49 59 69ส่วน4นั้นไม่มานานแล้วนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจะโผล่มางวดนี้หรือไม่นะ วิเคราะห์พิจารณาตัดสินใจอีกครั้งนะครับถ้าไม่ชอบ4นะถ้าคาดว่ายังไม่มาอีกนะครับเน้นมองไปที่5กับ6เท่านั้นก็ได้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นข้อมูลแรกให้กับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้ไป ตัดสินใจวิเคราะห์พิจารณานะครับกันในงวดใหม่นี้ด้วยตัวของเพื่อนๆเองอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นข้อมูลแรกนะหวังว่านะครับข้อมูลจะเป็น ประโยชน์เนาะให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ชื่นชอบในการคำนวณนะครับสูตรหวยรัฐบาลเนาะวันนี้ก็นะครับแตกกันไปทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกนะครับท่านที่ยังไม่ถูกก็สู้ต่อไปนะครับอย่าเพิ่งถอดใจผิดหวังนะครับสูตรและก็การคำนวณนั้นนะครับยังไงก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเนคาดเดา ความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับโปรดจงใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมและก็ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบข้อมูลแรกกันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ